โอเค สวัสดีครับ โอเค วันนี้จะมาอัปเดตดราม่านะครับ ที่ล่าสุดเราพูดถึงเรื่อง Grief ว่าคนเวียดนามรุม Grief คนอื่นในโซนว่าเป็นยังไง ก็ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ก็เอาสรุปแบบสั้นๆเลยนะครับ ก็คือ player เวียดนาม N6M นะครับ ผมจะเรียกว่าพี่ N นะพี่ N ก็คือโดนแบนจากการแข่งขัน แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวด้วยในการแข่งขัน World นะครับ ก็ล่าสุด ทาง Riot ก็ได้โพสต์ออกมาครับ ก็ สรุป เอาสั้นๆเลยก็คือมีคน รายงานเข้ามาหรือว่ามีคนส่งข้อมูลนะครับ ว่าพี่ N เนี่ยทำผิดกฎ ของ Riot นะครับ ซึ่ง Riot ตอนแรกไม่ได้บอกชัดๆว่าผิดกฎไหน แต่ว่าได้มีการสอบสวนนะครับ แล้วก็ให้พี่เอ็นเนี่ยได้ตอบกลับด้วยว่า เขาทำอะไรผิดหรือเปล่า แบบจะยอมรับสารภาพไหมอะไรพวกนี้ หลังจบเรื่องนะครับ ไอพี่เอ็นเนี่ยโดนแบน1 ปี ก็คือ 12 เดือน ก็จะโดนแบนถึงวันที่ 1 มีนา 2025 นะครับ แล้วก็หลังจากที่โดนแบนไปเนี่ย พี่เอกกี้ที่เราได้พูดไปถึงคลิปที่แล้วเนี่ยว่าแบบเซ็งๆ ก็ได้มาแข่งแทนนะครับ แล้วก็แข่งไปบลาได้ที่ 10 ได้ที่ 10 พี่เอกกี้ที่มาแข่งแทนได้ที่ 10 แล้วก็ไอ้คนเวียดนามอีกคนหนึ่งได้ที่ 12 นะครับ ก็คือได้อันดับดีกว่านั่นเอง ก็ถือว่าอันดับ 10 ถือว่าดีมากนะ เพราะว่าเข้าไปรอบลึกมาก เกือบเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายแล้ว แต่ว่า ขาดแต้มไปนิดเดียวพี่เอกกี้ น่าเสียดาย ก็สรุปง่ายๆนะครับ เหตุผลที่เขาโดนแบนเนี่ย ไม่ได้โดนแบน เพราะว่า collusion หรือว่าการร่วมมือกันตัดตัวคนอื่นนะครับ อันเนี้ย เขาโดนแบนเพราะว่าเหมือนเขาไปโปรโมทเว็บ bet แบบไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งที่เวียดนามเนี่ยมันไม่ถูกต้อง นะครับ แล้วเขาก็ รับจ้างปั๊ม rank TFT นี่คือเหตุผลที่เขาโดนแบน ซึ่งคนที่ report เขาเนี่ย ก็คือ เรียกว่าอะไรคนที่เขาแบบไปเสนอจ้างปั๊มให้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือลูกค้าเขานั่นแหละ ซึ่งถ้าถามว่าเอ้างี้แสดงว่าเวียดนามไม่ผิดหรอเรื่องร่วมมือกันจะบอกว่าไม่ผิดก็ไม่ได้ แต่ว่า Riot เนี่ยไม่ได้กล้าลงโทษ แบบเหมือนที่เขาลงโทษอีกคนหนึ่งที่เราเสนอไปในคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยเวียดนามก็ยังเป็น region ที่ใหญ่เป็นอันดับ2นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราลงโทษคนเวียดนามแบบเนี่ยมีคนโดนลงโทษอีกหลายคนแน่นอนจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆแน่นอน ก็เลยเขายังไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่ว่าเขาตัดสินใจเขาที่จะเชื่อคนนี้ไปก่อน แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยก็มีหลายคนบอกว่าจริงๆคนนี้มันเก่งนะอาจจะเก่งกว่าไอ้คนที่เข้ารอบอีกคนอีก ถ้าเกิดไม่โดนแบนในอันนี้ก็น่าจะได้ผลงานที่ดีซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นะครับแต่ก็โดนแบนไปแล้ว1 ปีก็เจอกันปีหน้า ซึ่งหลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็โอเคถ้าเกิดมีแข่งครั้งหน้า เราก็ไม่รู้ว่า ทางเวียดนามเนี่ยจะลุมตัดตัวอีกไหมแต่ว่าอาจจะต้องแบบเสียวๆสลังนิดนึงเพราะว่ามีคนโดนแบนอะไรอย่างนี้แล้ว ก็ถ้าเกิดแข่งครั้งหน้าแล้วมีการ collusion หรือว่ามีการร่วมมือกันตัดตัวเองเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าอาจจะมีเรื่องใหญ่กว่านี้เกิดขึ้นแต่ว่าต้องรอในอนาคตก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เซต11ก็ยังไม่มาเซต11มาวันที่21มีนาคม นั่นเอง แล้วก็หลังจากที่คลิปที่แล้วออกไปเนี่ยคนก็มาคอมเมนต์กัน เยอะแยะก็ยังมีบางคน มีบางคนยังไม่เข้าใจนะว่าสรุปตัดตัวผิดไหมอ้าวตัดตัวผิดกฎเหรอ การที่เล่น TFT แล้วตัดตัวเนี่ยไม่ผิดกฎ นะครับ แต่ว่าการที่ทุกคน ลุมตั้งใจตัดตัวคนใดคนหนึ่งเนี่ยหรือว่าร่วมมือกันตัดตัวคนอื่นเนี่ยอันนั้นอ่ะผิดกฎ เอาสั้นๆแค่นี้เลย เพราะว่า มี140คอมเมนต์เนี่ย มีคอมเมนต์ที่ถามว่าตัดตัวมันผิดตรงไหนตัดตัวไม่ผิดกฎครับอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแล้วนะ แต่ผมว่าผมอธิบายในส่วนผมโอเคแล้วนะคือเขาร่วมมือกัน เพราะว่าเขาเป็นคนเวียดนามเหมือนกัน แล้วคนอื่นเนี่ยก็คือ มันมี สิงคโปร์มีไทยมีไต้หวันแล้วก็มีเวียดนาม คนเวียดนามมีเยอะเกินครึ่งยังไงจำนวนก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว ก็เลยโดนตัดตัว แล้วก็คนก็มาลุม เรียกว่านัวหมัดกันเลยบอกว่าเวียดนามทำจนเคยตัวไปแล้วครับบลาเอาง่ายคือใส่ไฟกัน เต็มที่ครับ จากที่ดูคอมเมนต์ส่วนใหญ่ มันไม่ได้ขนาดนั้นถ้าไม่ได้ใช้ในแข่งเลยโดนลุมถ้าในแข่งก็โดนลุมเป็นแบบนี้น่าเกลียดจริง ก็เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดขึ้นในแข่ง นะครับ แล้วก็มีคนพยายามมาแนะนำวิธีว่า ทำยังไงแบบเราจะแก้ปัญหาได้เปิดการแข่งแบบปิดชื่อไหม ซึ่งถ้าถามว่าทำจริงๆมันก็ดูแปลกๆนะถ้าแข่งแบบปิดชื่อ แล้วก็มีคนถามว่าระบบเกมแข่งมันหลวมมากเลยเหรอ ถ้าพูดตรงๆเนี่ยระบบเกมแข่ง Teamfight Tactics เนี่ยมันไม่ได้แบบ perfect มากขนาดนั้น แต่ว่าเอาจริงมันก็ไม่ได้แย่มาก แต่ว่ามันสามารถโดน exploit ได้หรือว่าโดนโกงได้ถ้ามันมีคนแบบคิดไม่ซื่อ get ป่ะ คือถ้าแบบ8คนจาก8โซนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย มาเล่นแล้วแบบตั้งใจเล่นของตัวเอง มันก็ไม่มีภาพอย่างนี้เกิดขึ้นเว้ย ภาพอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีคนเวียดนามเยอะ แค่นั้นอะ นี่คือสภาพที่เราเห็นหลักๆเลย แล้วก็ล่าสุด น้องอัพก็มาพิมพ์คอมเมนต์นะครับ บอกว่าจำความรู้สึกตัวเองได้ดีตั้งตอนเซต9ขาด1คะแนนไปเอเชียนคัพ ตอนเซตที่แล้ว เซต10นี่ รู้ว่าตั้งใจโดน grief นะครับ เกมเซตหน้าน่าจะที่1ก็คือได้แต้มฟรีๆ แล้วเกมดิสโก้ น่าจะการันตี top 2ก็มีคอมเมนต์มา เหมือนกัน รู้ว่าโดนตัดก็ไปเล่นบ้านอื่นสิครับ จริงๆ grief เลยพวกนี้มันไร้สาระมีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่รับไม่ได้ โอ้โห เรียกว่าเข้าแรงเลยนะ บอกว่าเล่นมาตั้งแต่เซต1การเล่นเบเบโง่ๆ แล้วก็ซื้อตัดตัวบอกคนนี้เป็นกลยุทธ์แบบหนึ่งไหมอะครับ เราเจอคนขาด1ตัวได้4บาท5บาท แล้วโลเจอจะกดข้ามปล่อยให้มันไปโผล่ร้านเขา ให้เขาชนะเหรอ ถ้าบอกว่าแบบนั้นมันคนละกรณีไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาดูคลิปแล้วนะ แต่ อันนี้เราพูดถึงว่าการร่วมมือกัน grief นะครับ เราพูดถึงการร่วมมือกัน grief อ่ะแล้วก็มีคุยกันหน่อยๆ ลองบอกแบบไม่อคตินะครับ เขาบอกว่าเราชมคลิปจนจบแล้วครับ มีคำตอบแบบนี้มาอยู่แล้ว มีสาระกว่าคอมเมนต์ loser โปรเบียวด้านบน มีแนวโน้มที่ต่อให้เราเปลี่ยนบ้านพวกนั้นจะก๊อปบ้านใหม่แล้วต่อถึงแม้ในคลิปจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม และคนโดนจะโคตรเซ็งเลยใช่ป่ะ แต่คือเหมือนที่คุณพี่พูดอะเขาเล่นไม่ได้สนแบบแล้ว ในคลิปบอกว่าคนที่ทำอะไรแบบนั้นมันอยู่ท้ายตารางบ้านต่ำๆบ้าง ชนะที่หนึ่งไปก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ในเมื่อเป็นอย่างนั้นเล่นยังไงให้ได้ประโยชน์ก็คงต้องช่วยเพื่อนร่วมประเทศเขา ถ้าพอทำได้ผม ว่าเขาก็ต้องตั้งใจทำแบบนั้นอะ ซึ่งมันผิดไง มันคือการร่วมมือไง มันไม่ได้ไม่ถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องนะครับ แต่คือมันผิดไง ถ้ามาทำอย่างเงี้ยมันต้องโดนแบน เพราะมันคือการ collusion นี่คือแบบเขาพิมพ์สรุปให้ในตัวเองแล้วนะ แต่คือเปิดแรงเลยนะ แต่ก็รู้ว่าสรุปยังไงนะ อ่ะ สุดท้ายก็คือเขาบอกว่า แล้วทำไมไม่หลบในเมื่อมีคนตั้งใจ grief เอ้า อัพก็บอกว่าถ้าผมเปลี่ยนบ้านไปเขาก็ตั้งใจ grief ได้อยู่ดี แล้วก็เปลี่ยนประเด็นไปเลย อันนี้คือผมก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันนะว่า ต้องการจะสื่ออะไร เพราะว่าการที่คนอื่นรุมอย่างเงี้ยยังไงมันก็เสียเปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเล่น TFT อ่ะ มันจะมี spot ที่เราเล่นได้อยู่ แล้วคือห้องหนึ่งมี 8 คนที่เล่นแบบเป็น pro player กันหมด ทุกคนมันก็จะมี spot ของแต่ละคนอยู่แล้ว บางทีอาจจะมี spot ทับกันบ้างใช่ แต่ว่าการที่คนนอก มาเล่น spot ที่เราเล่นเนี่ย มันทำให้จากเราการันตี top 2 top 3เนี่ย อาจจะไปที่ 5 ที่ 6 เลย ซึ่งมันสำคัญกับคะแนน ในการเข้ารอบ อย่างรอบชิงแชมป์โลกเนี่ย มีคนขาด1คะแนนอยู่ 2-3 คน ไม่งั้นเข้ารอบสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเราต้องมาเปลี่ยน spot เราแบบมั่วซั่วเนี่ย มันก็ไม่ดีแล้ว เพราะว่าอันดับเราจะตกแล้วก็เสียคะแนนแล้วแค่เกมเดียวก็ถือว่าหนักแล้ว นี่เราโดนลุมตั้งหลายเกม มันจะไม่ผิดได้ยังไง ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าที่เขาจะสื่อเนี่ยมันหมายถึงอะไร นะครับ เพราะว่าการเล่นบอร์ดเวล6กับเวล8เนี่ยต่างกันเยอะในเซตนี้ ถ้าคุณเล่นเวท แล้วคุณถ้าคุณเล่นเวทแล้วคุณ จากที่เลเวล6เนี่ยคุณเล่นเซราฟีนเซนนา คาตาลีน่าอะไรก็ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเก่งทุกอัน reroll เก่งทุกอัน ถ้าคุณต้องไปเฟกเวล8มันมีแค่ TF มันมีแค่ TF แล้วก็มีคอมเพนต้าที่เป็นคาทัสซึ่งมันก็แค่เล่นเอา top 4 เอาจริงแล้วคือบางทีถ้าเจอพวกเล่น reroll เยอะมันไม่ไหวเอาด้วย ถ้าคุณจะต้อง flex บ้าน AP แล้วไปเวล8ทำไมไม่ roll หนีล่ะ ก็คือเหมือนคุณเล่นเอาที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 แล้วซะด้วยซ้ำมันไม่ค่อย make sense ที่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายน้องอาร์มก็บอกว่าการแข่งโซนบ้านเราช่องโหว่เยอะ ให้เราปรับระบบการแข่งขันก็ช่วยได้เยอะมากแล้วครับ เออ เนี่ย เพราะว่าเราต้องเล่นวันละ6เกม2วันปัญหาหลักๆไม่อยู่ที่ไม่มีการคัดคนออกจากวันแรกหรือถ้าไม่มีคนออกวันแรก ปัญหาอีกเรื่องก็คือเงินรางวัลไม่สเกลอันดับได้ดีเท่าที่ควร เพราะงั้นถึงเราจะได้ที่ 17 หรือที่โหล่ความสำคัญมันเลยน้อยลงด้วย ถ้าหลอดแก้จุดนี้ได้เรื่องนี้ต้องน้อยลงแน่นอนครับ ก็สรุปมาเท่านี้สรุปก็คล้ายๆคลิปที่แล้ว ว่าสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยน format เปลี่ยนวิธีแก้เปลี่ยนวิธีนู่นนี่ แต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรจะมา counter argument ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แต่ว่าไม่แบบไม่เอาเปิดตัวแรงอย่างนี้นะ อันนี้คือเปิดมาแบบเหมือนต่อยหน้าไปแล้วอะแล้วก็ค่อยๆ soft ลงมาหน่อย ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าจะทำไปทำไม แต่ก็เอาไว้เป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แต่เรื่องดราม่านี้ไม่น่าจะมีคลิปหน้าแล้ว ถ้ามีทีก็น่าจะแบบสมมติว่าโดนตัดตัวตอนคลิปเซน11อ่ะ น่าจะเป็นภาพนั้น ก็ทำคลิปนี้มาเพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรก็บอกด้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็มาบอกกันว่า อ่ะ รอลุ้นนะครับ แข่งเซน11จะโดนตัดตัวอีกไหม จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกไหม หวังว่าไม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย